พากันตั้งใจให้ดี นั่งสมาธิภาวนา บุคคลจะพ้นจากทุกข์ไปได้ ก็เพราะมานั่งสมาธิภาวนานี่แหละ ถ้าไม่นั่งสมาธิภาวนาแล้วพ้นทุกข์ไปไม่ได้ ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา พระพุทธเจ้าพระองค์ใด มาตรัสรู้ในโลกนี้ ก็ทรงสอนให้คนนั่งสมาธิภาวนานี่เอง เพราะอิริยาบถนี้นะ มันเป็นอิริยาบถที่สงบระงับ แล้วก็องอาจกล้าหาญ ไม่ สะดุ้งต่อภัยใดๆนี่แสดงอาการเรียกว่าไม่สะดุ้งต่อ เรื่องราวต่างๆ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็เรียกว่าไม่หนี สละ ทุกสิ่งทุกอย่าง อิริยาบถนั่งสมาธินี่เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นให้เข้าใจความหมาย ดังนั้นเมื่อเรา นั่งสมาธิแล้ว ต้องทำใจให้กล้าหาญ กล้าเผชิญกับ อุปสรรคของชีวิต นี่ ต่างๆ เป็นต้นว่า เจ็บปวด หรืออึดอัดขัดข้องอะไรในร่างกายนี่ ก็ไม่ท้อใจ ถ้าไม่เหลือวิสัยจริงๆ อดทน กำหนดใจให้แน่วแน่ แล้วก็เพ่งลมหายใจเข้าหายใจออก ทำใจให้ตั้งด้วยดี เมื่อใจตั้งแล้วก็นึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เอาเป็นที่พึ่งที่ระลึกของตน เช่นเรานึกพุทโธธัมโมสังโฆอย่างนี้นะ นึกไป พุทโธธัมโมสังโฆ พุทโธธัมโมสังโฆ สักสามจบ ต่อจากนั้นก็มานึกพุทโธอย่างเดียว หายใจเข้าก็นึกพุทหายใจออกก็นึกโธ เรียกว่าคุณพระพุทธเจ้าอยู่กับลมหายใจ เข้าออกนี่ เราไม่คิดในเรื่องอื่น เราคิดเอาคุณพระพุทธเจ้าเนี่ย มาเป็นที่ระลึกที่พึ่งในใจของตน ให้กำหนดในใจอย่างนั้น เมื่อเราได้คุณ พระนี่เป็นเครื่องอยู่ในใจแล้ว ก็ทำให้หายกังวลต่างๆ ไปได้ จิตที่มันเคยกังวลเรื่องอะไรต่ออะไรมาแต่ก่อนมันก็ค่อยเบาไป เพราะว่าพระคุณของพระพุทธเจ้านี่ เป็นของประเสริฐจริงๆ เนื่องจากว่าพระองค์ได้สร้างพระบารมีมา ในสงสารนี่นานเหลือเกิน หมายความว่าที่พระองค์ เที่ยวมาเกิดสร้างบุญบารมีอยู่ในพื้นแผ่นดินอันเนี้ย คณนานับไม่ถ้วนเลย ดังนั้นพระคุณของพระองค์นะ จึงว่ามีอยู่เต็มโลกนี่แหละ ผู้ใดอยู่ที่ไหนนึกน้อม ทำความเลื่อมใส พระคุณนั้นก็เกิดขึ้นในใจของผู้นั้นนะ ย่อมได้รับความอุ่นใจ ถ้าหากว่ามา รู้ ซึ่ง ในพระคุณของพระพุทธเจ้าดังกล่าวมานี่นะ มันจะได้ความอิ่มใจ ว่าตนได้ที่พึ่งอันประเสริฐ จริงๆ ไม่ใช่ว่า จะไปนึกแต่พุทโธอย่างเดียว แล้วไม่รู้จักความหมาย ที่แท้จริง เช่นนี้มันก็ได้ผลน้อย ถ้าเรารู้จักความหมายที่แท้จริงแล้ว มันก็เป็นเหตุให้ใจของเรามั่นในบุญในกุศล เพราะว่า ก็เรารู้นี่ว่า พระพุทธเจ้านั้นพระองค์มีพระทัยสงบระงับเบิกบาน มีความสุขมากนั่น ก็เพราะพระองค์ได้สะสมบุญบารมีมา มาก นี่เราถือเอาใจความตรงนี้ พระองค์จึงค่อยมีพระทัยหนักแน่น เบิกบาน ลำพังแต่จะมานั่งสมาธิภาวนาเฉยๆแล้วไม่ทำ คุณงามความดีอย่างอื่น เช่นนี้ ไม่ไหวหรอก ไปไม่รอด กลัวว่า ผู้จะมีศรัทธา มานั่งสมาธิภาวนานี่ มันต้องมีบุญมาก่อนหมายความว่าอย่างนั้น ต้องทำบุญอย่างอื่น เช่นได้ให้ทาน ได้รักษาศีล ห้าหรือศีลอุโบสถ หรือศีล10 227ตามเพศตามภูมิของตนนี่แหละ แต่ต้องมีกุศลธรรมเหล่านี้เกิดขึ้นในใจก่อน บัดนี้บุญกุศลนี่เนี่ย จึงดลบันดาลให้ จิตนี้ชอบ สงบระงับบัดนี้ ไม่ชอบวุ่นวาย เพราะว่า ความวุ่นวายฟุ้งซ่านเนี่ยมันเดือดร้อนเนี่ยมันเป็นทุกข์ มันรู้บัดนี้ กับความสงบความเย็นอันนี้ มันเทียบกันดูแล้ว สู้ความสงบใจความเย็นใจไม่ได้บัดนี้ ความวุ่นวายฟุ้งซ่านไม่ใช่ เป็นหนทางแห่งความสุขเลย ดังนั้น บุคคลผู้เช่นนั้นแหละ ก็จึงได้แสวงหา ทางแห่งความสงบ ทีนี้พูดถึงความสงบนี่ ก็สงบกาย สงบวาจา เมื่อกายวาจาสงบแล้วใจมันจึงสงบลงได้ หมายความว่ากายสงบจากการทำบาป การฆ่าสัตว์การลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม ดื่มสุราเมรัยกัญชายาฝิ่นเฮโรอีน นี่ต้อง ความประพฤติทางกายต้องงดเว้นกรรมชั่วทั้ง สี่อย่างนี้ อันนี้ เสียก่อน จึงเรียกว่ากายสงบแปลว่าสงบจากบาป วันนี้วาจา ก็ต้องเว้นจากพูดเท็จ พูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ เหล่านี้ต้องงดเว้น ไม่พูด พูดแต่คำจริง ไม่พูดยุยงส่งเสริมให้คนอื่นแตกร้าวสามัคคีกัน ไม่พูดคำหยาบคลายต่อกัน ไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหล เข้าทำนองที่ว่าน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลง เรียกว่าพูดร้อยคำจะเอาเป็นประโยชน์สักคำหนึ่งก็ทางยาก นี่คำว่าพูดเพ้อเจ้อ หมายเอาอย่างนี้ ฉะนั้นจำเป็นที่เราจะต้องงดเว้นคำพูดเหล่านี้ เมื่องดเว้นคำพูดเหล่านี้เนี่ยก็เรียกว่า สงบทางวาจา หมายความว่าวาจามันสงบจากบาป บาปไม่ได้เกิดขึ้นเพราะการกล่าววาจาไม่ดี เนี่ยเมื่อได้ความสงบกายสงบวาจาจากบาป อกุศลต่างๆอย่างนี้นะ อ้าวก็ยัง แสวงหาความสงบ จากธรรมชาติอีกส่วนหนึ่ง คือเช่นเข้าไป อาศัยอยู่ใน ป่า ในเขาในที่สงบ ปราศจาก เสียง อึกทึกคึกโครม ต่างๆ นี่ มันเป็นการธรรมชาติภายนอกนี่ มันก็ช่วย ให้กายและใจนี่สงบลงได้ส่วนหนึ่งเหมือนกัน อันนี้ถ้าบุคคลไม่มี โอกาสที่จะได้ เข้าป่า หา สถานที่สงบ ระงับอย่างนั้นได้ ก็ต้องหาโอกาสเอาเวลาที่ เสียงต่างๆมันสงบลง นี่เมื่อเสียงต่างๆมัน ที่แวดล้อมอยู่นั้นมันสงบลง แล้วก็นั่งสมาธิภาวนาได้บัดนี้ เป็นงั้น <coughs> เมื่อเราได้อาศัยความสงบ ดังกล่าวมานี่เข้าช่วย แล้วเช่นนี้ก็ทำให้ จิตใจนั่น ตั้งอยู่ภายในได้บัดนี้ <coughs> เพ่งกรรมฐานอันใดก็ กรรมฐานอันนั้นก็ปรากฏบัดนี้ เป็นงั้น ถ้าไม่เช่นนั้นแล้ว พระศาสดา ก็จะไม่สละราชสมบัติออกไปบวช เพราะพระองค์ก็ทรงพระดำริ เห็นทุกข์เห็นภัยในสงสาร ตั้งแต่ก่อนออกบวชนู่น พระองค์พิจารณาเห็นแล้วว่า อยู่ในสถานที่เช่นนี้หมายถึงเอาพระราชวังนั่นแหละ มันเกลื่อนกลนไปด้วยรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสต่างๆยั่วยวนชวนให้หลงให้เพลินอยู่อย่างนั้นเรื่อยไป หาความสงบใจไม่ได้ ถ้ามุ่งหวังที่จะแสวงหาความสงบ เพื่อให้ปัญญาเกิดขึ้น แล้วจะได้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณ เช่นนี้มันก็ต้องสละราชสมบัติออกไปบวช พอได้เคยไปเห็น นักบวช มาแล้ว อยู่ที่สวนอุทยาน นักบวชท่านไปแสวงหาความสงบ ตามสวนอุทยานหมดนั้น ไปเห็นแล้วรู้สึกว่าพอพระหฤทัย เพราะว่านักบวชท่านนั่งสมาธิสงบนิ่งอยู่ ก็จึงค่อย ตัดสินพระทัยเสด็จหนีออกไปบวช เมื่อไปบวชไปแล้วพระองค์ก็ไม่ คิดอยากจะกลับไปครองราชสมบัติอีกต่อไป เพราะว่าพระองค์ได้ พิจารณาแน่วแน่แล้วก่อน เสด็จออกบวช ไม่ใช่ว่าไม่ได้คิดให้ ถี่ถ้วน พรวดพลาดแล้วก็ออกไปเลย <coughs> ไม่ใช่อย่างนั้น เมื่อพระองค์คิดแน่วแน่อย่างนั้นแล้ว แม้ว่ามันจะมีกิเลสมารอันใด มาดลใจให้หวน จะให้หวนนึกถึงความสุขในราชสมบัติ ต่างๆหมดนั้นพระองค์ก็ ไม่ไปตามอำนาจของมารเหล่านั้น องค์ก็สำรวม จิตใจนี่ให้ตั้งอยู่ภายใน ก็สมัยนั้นพระพุทธเจ้ายังไม่เกิดขึ้นในโลก พระองค์ก็คงไม่ได้ภาวนาพุทโธ ตามตำราท่านกล่าวไว้ว่าพระองค์ กำหนด สติกำหนดใจ เพ่งลมหายใจเข้าออกนี่แหละ เป็นอารมณ์ แต่จึงได้บรรลุ ปฐมฌานทุติยฌาน ตติยฌานไปตลอดถึงจตุตถฌาน แล้วก็บรรลุไปถึงอรูปฌานสี่ โน่นแหละ การเจริญอานาปานสตินี่ <coughs> โดยที่พระองค์ได้อาศัย สมาธิสมาบัติอันนี้แหละเป็น รากฐานแห่งการเจริญวิปัสสนาปัญญา เมื่อพระองค์มีพระทัยสงบระงับด้วยดีแล้ว ตั้งมั่นด้วยดีแล้ว ต่อจากนั้นพระองค์ก็ ทรง พิจารณาธาตุขันธ์ อันเป็นปัจจุบันนี่แหละ มันมาจากไหนหนอ รูปร่างกายอันนี้นะอย่างนี้ มันถึงได้มาเกิด เป็นคนมาในโลกอันนี้ ก็ทรงรู้แจ้ง ว่ามาจากสวรรค์ชั้นดุสิต จุติจากสวรรค์ชั้นดุสิต มาเกิดใน ตระกูลกษัตริย์สักยราชที่ กรุงกบิลพัสนครนี้ เมื่อทรงพิจารณาต่อไปว่า ก่อนที่จะไปเกิดเป็น เทวบุตรอยู่สวรรค์ชั้นดุสิตมาจากไหน ก็ทรงรู้แจ้งว่า มาจากชาติที่เป็นพระเวสสันดร อย่างนี้แหละ ชาติที่เป็นพระเวสสันดรนั่น เป็นชาติสุดท้ายของการสร้างบารมี30 ประการ เป็นนั้นว่าพระบารมีของพระองค์ก็มาเต็มลง ในชาติเป็นพระเวสสันดรนั่นเอง ในตำราท่านกล่าวไว้ว่า พระโพธิสัตว์จำพวกใดก็ตาม เมื่อ ถึงชาติสุดท้าย ที่ การสร้างบารมีมา มันจะเต็มบริบูรณ์ได้ ต้องได้ให้ ของรักของชอบใจ5 อย่างเป็นทาน เสียก่อน ถ้ายังไม่ได้สละทานของ5 สิ่งนั้น ก็ แสดงว่าพระบารมียังไม่เต็มบริบูรณ์ จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก็ยังไม่ได้ ดังนั้นในชาติเป็นพระเวสสันดรนั่นนะ พระองค์จึงได้ เมื่อมีผู้มาขอช้าง ก็พระราชทานช้างให้ มีผู้มาขอม้าก็พระราชทานม้าให้ มีผู้มาขอราชรถก็ ให้ทานราชรถ มีผู้มาขอ กัณหาชาลีอันเป็นลูกรัก ก็สละกัณหาชาลีนั้นให้แก่ชูชกพราหมณ์ บัดนี้เมื่อมีผู้มาขอพระนางมัชชี อัคคมเหสี พระองค์ก็สละพระนางมัชชี ให้แก่อินทาพราหมณ์ ในครั้งนั้น จนถึงกับแผ่นดินไหว นี่แหละพระบารมีของพระองค์มันเต็มบริบูรณ์ลงแล้ว หลังจากได้ให้ ของรักของชอบใจห้าอย่างนี้เป็นทานไป ทีนี้เมื่อ หมดอายุสังขารแล้ว ก็ไปเกิดสวรรค์ชั้นดุสิต พระโพธิสัตว์ทั้งหลายนั่น ชอบไปเกิดสวรรค์ชั้นนี้ เป็นธรรมดาเพิ่นว่า นั่นแหละ แล้ววันนี้กับ ต่อมาก็ท้าวมหาพรหมแล้ว มาอาราธนา ให้พระองค์เสด็จลงมาเกิดในโลกนี้ พวกพรหม พวกเทวดาทั้งหลายนั่นแหละ เพราะว่าพวกนี้มันรู้กันน่ะรู้ว่าใครมีบารมี แก่กล้าสมควรจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า นี่ก็รู้ จึงได้มาเชื่อเชิญให้ จุติ ลงมาเกิดในโลกนี้ เมื่อพระองค์ ได้รับคำเชื่อเชิญอย่างนั้นแล้ว ก็ทรงพิจารณาดู สถานที่เกิด จะไปเกิดที่ไหน จึงจะเหมาะสมอย่างนี้นะ ก็ทรงพิจารณาก็รู้ได้ ว่ากรุงกบิลพัส นั่นเหมาะสม เพราะว่า พระบิดาพระมารดา วงศาคณาญาติ ที่ได้สร้างบุญบารมี ร่วมกันมา แต่ในสงสารนั้น ได้ไปบังเกิดในเมืองกบิลพัสนั้น ก็ทรงรู้แจ้ง ดังนั้นจึงได้ตัดสินพระทัย จุติจากสวรรค์ชั้นดุสิต ลงมา ปฏิสนธิในพระครรภ์ของ พระนางสิริมหามายา ซึ่งเป็นอัครมเหสี ของพระเจ้าสุทโธทนะ ผู้ครองกรุงกบิลพัสนคร ในครั้งนั้น นี่แหละความเป็นมาของพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงเจริญ สมาธิเจริญปัญญา ขึ้นแล้วก็เป็นเหตุให้ระลึกชาติหนหลังได้ เห็นระลึกคืนไปจาก ครั้งเป็นพระเวสสันดรแล้วกับ เป็น <coughs> พระโพธิสัตว์องค์ต่อๆไป นั่นแหละจนถึงพระเตมียะ นั่นนี่ท่านเรียกว่าพระเจ้า10 ชาติ แล้วก็ทรงระลึกไปถึงพระเจ้า500 ชาติ นี่หมายความว่า ทั้ง500 ชาตินี้ก็ดี10 ชาตินี้ก็ดี บารมีก็เริ่มแก่มากเข้ามาแล้ว เป็นชาติที่สำคัญสำคัญ เป็นอย่างนั้น เลยจาก500 ชาติคืนไปโน้นก็ กำลังสร้างบารมีมา โดยลำดับ ก็ทรงรู้คืนหลังไป ว่าพระองค์เกิดในตระกูลพราหมณ์หรือตระกูลกษัตริย์ ก็ทรงรู้นั่นนะ หรือว่าเกิดในตระกูลชาวนา ก็รู้ บางชาติพระองค์ก็ไปเกิด ในตระกูลจันทานก็มี ไม่ใช่ว่าพระองค์จะไปเกิดแต่ในตระกูลสูง เรื่อยมา หาไม่ได้ แต่ว่าพระองค์จะไปเกิดในตระกูลไหน ตระกูลต่ำ ก็ไม่ลืมบารมี ไม่ลืมคุณงามความดี โดยมากเท่าที่เห็นในตำราแล้ว ชาติใดที่เกิดในตระกูลต่ำแล้วก็มักจะ เสด็จออกบวช เป็นฤาษี ไม่ยอมครองเรือน ถ้าชาติใด ได้เกิดเป็นกษัตริย์ หรือเป็น มหาเศรษฐี อย่างนี้ชาตินั้นก็จึง อยู่ครองเรือนไปจนตลอดชีวิต เพื่อจะได้ทำทาน เนื่องจากว่ามีสมบัติมากนี้เป็นเศรษฐีก็ดีเป็นพระราชาก็ดี เราได้ สละวัตถุสิ่งของให้เป็นทานไป อย่างนี้แหละ ชาติใดที่เกิดในตระกูลต่ำแล้วไม่ค่อยมีสมบัติอะไร มากมายที่จะมาให้ทาน ได้ก็เลยสละ บ้านเรือนออกไปบวชเป็นฤาษี อยู่ในป่าหิมพานต์นู่น ไปนั่งเพ่งกสิณฌาน เข้าไป ก็ได้บรรลุฌานสมาบัติ ก็เป็นการบำเพ็ญเนกขัมมบารมี นั่นนะ ที่พระองค์ออกบวชเป็นพระฤาษีนั่นนะ เป็นอย่างนั้น <coughs> เพราะฉะนั้นแหละ พระองค์จึงได้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณ ไม่ใช่ว่า จะไปได้มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าโดยง่าย ไม่ต้องกากกรรมลำบากสร้างบุญบารมี อะไรมาในสงสารแล้วก็ สามารถตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าได้ ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ผู้ฟังทั้งหลาย พิจารณาให้ดี เนี่ยพระคุณของพระพุทธเจ้านี่จึงว่ามีมาก เหลือที่จะพรรณนานั่นแหละ ทีนี้ผู้ที่ไม่ได้ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า ก็ต้องสร้างบุญบารมีตามพระศาสดา เช่นเดียวกันนั่นแหละ ต่างแต่ว่า สร้างไม่กว้าง ขวางเหมือนอย่างพระโพธิสัตว์เท่านั้นเอง เมื่อสร้างบุญบารมี ตามพระโพธิสัตว์มา พอบังเอิญ มาเต็มเอาในเวลาที่ พระโพธิสัตว์มาเกิดในครั้งสุดท้าย มาได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า นั่น เมื่อพระองค์ทรงแสดงธรรม ให้คนเหล่านั้นฟัง คนเหล่านั้นก็ได้บรรลุ มรรคผลธรรมวิเศษ ตามกำลัง วาสนาบารมีของตน เช่นได้บรรลุโสดาบัน สกิทาคามี อนาคามี อรหันต์ อย่างนี้ เนี่ยทั้งหมดนี้ มันก็ล้วน ได้บรรลุส่วนมากก็ได้นั่งสมาธิภาวนานี่แหละ ไม่ใช่ว่าพอฟังเทศจบลงเท่านั้นได้บรรลุอรหัตผลเลย ผู้มีอินทรีย์แก่กล้าเต็มที่เลยนั่นนะ จึงฟังเทศจบลงแล้วจึง บรรลุมรรคผลเลย ถ้าผู้บารมียังไม่เต็มบริบูรณ์ดี อย่างนี้เมื่อฟังเทศได้รู้แนวทางปฏิบัติแล้วก็เป็นนั่งสมาธิภาวนา เจริญสมถะวิปัสสนาไป อย่างนี้แหละ ทำให้อินทรีย์มันแก่กล้าขึ้นไป เมื่ออินทรีย์แก่กล้าเต็มที่แล้ว นั่นแหละจึงได้บรรลุมรรคผลธรรมวิเศษได้ นี่ความเป็นมาของพระสาวก ของพระพุทธเจ้าก็ดี ความเป็นมาของพระพุทธเจ้าก็ดี นำมาแสดงให้ฟังโดยสังเขป พอเป็นเครื่องเจริญศรัทธา ความเชื่อความเลื่อมใส เมื่อความเชื่อมีแล้ว ความเพียรก็จะได้ตั้งขึ้นบัดนี้ ภาคเพียรนั่งสมาธิภาวนา ให้จิตใจสงบระงับด้วยความเพียรของตัวเอง แล้วก็ได้ เจริญปัญญาให้เกิดขึ้นโดยลำพังตัวเอง ด้วยอำนาจแห่งสมาธินั่นแหละเป็นบาทของปัญญา เกิดขึ้นนี่ ให้พึ่งพากันเข้าใจ เมื่อปัญญาเกิดขึ้นแล้ว มันก็มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ล้วนแต่เป็นของไม่จีรังยั่งยืนเลย เป็นทุกข์ทนได้ยากลำบาก เป็นอนัตตาไม่ใช่เราไม่ใช่เขาไม่ใช่ตัวตน อะไร อันนี้มันเป็นกฎธรรมดา แต่เมื่อ ยังปล่อยให้อวิชชาตัณหาครอบงำจิตใจอยู่นั้นนะ ใจมันมัวหมองแล้วมันไม่สามารถ จะรู้แจ้งความจริงเหล่านี้ได้ แล้วก็ไม่สามารถจะเบื่อหน่าย นามรูปหรือขันธ์ทั้งห้านี่ได้ มันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะ มันจึงละอาสวะกิเลสให้ขาดจากสันดานไม่ได้ ดังนั้นเมื่อทราบอย่างนี้แล้ว ก็ให้พึ่งพากันตั้งอกตั้งใจ นั่งสมาธิภาวนา เจริญสมถะวิปัสสนา ให้เห็นแจ้งในนามในรูปตามเป็นจริงแล้ว ก็หัดปล่อยวาง เมื่อปล่อยวางแล้วก็ให้จิตรวมอยู่ ภายใน จิตจะได้รวมลง สงบลงไปอย่างละเอียดปาณีต ต่อไป ดังแสดงมา